มันเร็วจังวะ เฮ้ยลากเรือกลับมาเข้าใกล้ๆฝั่งหน่อยดิ เออจะได้คิดได้เห็นชัดหน่อย ใกล้ๆหน่อยเฉียดๆฝั่งหน่อยดิ
แบตด้วย
เออ หมดเอาเฮ้ย
นี่โดดน้ำเร็ว
มันไม่ขึ้นน้ำมันหนัก
ไม่มีแรง
ต้องอย่าแรงมากอ่ะ
พี่ช่วยจะขับแวน
นั่งจะเลี้ยวอย่างเดียวเลยอ่ะ
มันเลี้ยวเองเหรอ
มันมันหนักหัวแล้วไงใช่ไหม
มันติดข้างบนเว้ย
ได้แค่นี้แหละพี่ไอ้ข้างบนมันไม่มีที่ให้ติด
กลับไม่ได้ด้วยอ่ะ
มันเลี้ยวเองใช่ปะ
มันหนัก
ไม่ได้ ต้องไปทางนู้นหน่อย
ขออีกรอบ มาเลย
ขวาหน่อย
เฮ้ย